สำหรับโครงการรับจำนำข้าวก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ซึ่งถือว่าเรื่องก็ยังไม่จบแม้จะจ่ายเงินคืนชาวนาแล้วแต่ก็ยังมีกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กำลังถูก
กับ อาจจะถูกถอดถอนเถียงกันอยู่ว่าตกลงแล้วสนชถอดถอนได้หรือไม่ได้อย่างไงแต่ว่าล่าสุดก็มีการออกมาพูดแล้วจากประธานวิปสนช
ถอดถอนถอนอยู่อ่าใช่ค่ะ อืมค่ะ
คุณสมชายแสวงการนะฮะพูดถึงกรณีที่ปปชเนี่ยส่งเรื่องมาให้สนชถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่ง
ค่ะ
ก็คงไม่ต้องออกแล้วมั้งฮะ <laughs> อาจจะเป็นการถอดถอนสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ส่งมาให้สนชเมื่อวันที่
ค่ะ
เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาก็บอกว่านี้เป็นหน้าที่ของประธานแหละครับว่าจะมีการนำเรื่องนี้บรรจุในระเบียบวาระการประชุมเมื่อไหร่แต่ว่าตามกำหนดเนี่ยต้องบรรจุภายใน สามสิบ วัน
อืมค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะก็ยังมีการยืนยันนะคะว่าสนชมีอำนาจถอดถอนบุคลากรออกจากตำแหน่งจริงค่ะแต่ต้องรอดูว่าคุณพรเพชรวิชิตชลชัยที่เป็นประธานสนชนะคะจะดำเนินการอย่างไรต่อไปแต่ก็มองว่าสนชน่าจะดำเนินการกระบวนการถอดถอนตามกระบวนการได้เพราะปปชได้แจ้งข้อหาความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของพุทธศักราชปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
ส่วนอัยการสูงสุดนะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกันกับปปช.ถึงการพิจารณาทบทวนข้อมูลที่อาจจะไม่สมบูรณ์
อืมค่ะ
ในสำนวนคดีอาญาโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าคุยไปคุยมาคุยไปคุยมายังไม่มีข้อสรุปนะฮะเพราะว่าความเห็นยังไม่ตรงกันอัยการเสนอไปสี่ข้ออาจจะมีการหาข้อมูลใหม่มีการสอบพยานเพิ่มเติมแต่ว่าคุยกับปปช.แล้วเห็นตรงกันแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อ๋อค่ะ
ก็ต้องมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับอัยการสูงสุดก็อยากจะให้มีการสอบพยานเพิ่มเติมหลายคนโดยเป็นการสอบร่วมกันระหว่างอัยการสูงสุดกับปปช.เป็นพยานบางส่วนครับที่คุณยิ่งลักษณ์เคยขอเอาไว้แต่อาจจะมีการตัดในขั้นของปปช.หรืออาจจะเป็นพยานปากเดิมแต่ว่าเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากขึ้น
ค่ะ ตรงนี้นะคะต้องใช้เวลาในการสอบพยานเพิ่มเติมอย่างที่บอกมีอีกหลายฝ่ายมีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าที่ต้องเข้ามาพูดคุย
ครับ ครับ